เอาละตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ใน map Blox fruit กับอีเวนต์ฮาโลวีนนะ อ่าในตอนนี้ก็อีเวนต์ฮาโลวีนก็มาเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมก็จะมาตามหาผลเสือนะ แต่ว่าจะเป็นอีกแบบใหม่นะ โอเค นี่ครับวิธีทำอีเวนต์ฮาโลวีนคือเราต้องไปโอตันนะครับเราไปโอตันก่อนนะสองพันแปดร้อยนะ เนี่ยต้องรอเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนมาก่อนนะแล้วทีนี้เราค่อย มาเคาะประตูที่เป็นประตูแบบนี้นะ ก็ก็ก็เข้าไปนี่ จะมี เอ็น พี ซี ครับออกมาคุยกับเรานะ เอ้นี่ครับผมไม่ได้มาห้าสิบ candy นะ นี่ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยสามสิบเก้านะ แล้วผมจะไล่คอร์สไปเจอแล้วประตูกันนะ อ้าวดูเหมือนว่าผมจะเจออะไรบางอย่างซะแล้วเอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะก็ได้ที่ไหนเนี่ย What is that? เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร อย่าบอกนะให้ผมเข้าไปสู้กับบอสนะ เอ่อ ไม่เอานะเฮ้ย เว้ย อ๋อตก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  บอสบอสบอสใจเย็นบอส ใจเย็นเอ้ยโอ้โห เฮ้ย เอ๊ะมันดีแรงยังวะ อ่าเรียบร้อย แตก อ่า โอ้โห คุณ สู้อย่างยากอะ บอสตัวเนี้ย หาสู้เลย ไปเปิดทีที่บอกโคตรโชคดี <laughs> โชคดีจังจัด แหมฮาโลวีนไปพอดี อ่า ผมเคาะประตูไม่ได้แล้ว โอเคก็จะสีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนนะ ว่าเจอของดีไปหน่อยๆนะก็คือไอ้หมาป่านั่นแหละ โอ้โหเล่นเราซะอืม ผมเกือบตุยอ่ะโอ้โห มาผมมาสุ่มกันได้ผมจะได้อะไร แหมจะมาเปิดหา candy อยู่ดีๆเสือมาเจอไอ้หมาป่าตัวนี้เฉยเนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย นี่มันเป็นผลเสือนะ หาสมดูซิผมสมได้สองรอบ เฮ้ยอะไรอ่ะ full moon full moon เออสปริงมาทำไมเนี่ย ผมสุ่มได้อีกรอบหนึ่ง เอาละเอาของดีๆมาให้หน่อยแล้วกันนะ เออคิดสนี้ก็มี แต่แต่จะได้จะได้ spider มีแล้วดิ spider ผมมีแล้ว เออทำอะไรดี spider ผมมีแล้ว เออยังไม่มีนี่หว่า นี่ยังมียังมีแล้วโอเค โอเคครับแต่ว่าประมาณทีนี้ก็จะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ